Yo what's up สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลีอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ แล้วก็เข้าพักที่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าอาหารเช้าของโรงแรมนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี้มีเมนูอาหารเช้า มันเลือกได้หนึ่งอย่างใช่ไหม
สองอย่างนะฮะ
อ๋อ ค่ะ งั้นเอาข้าวต้มด้วยค่ะ ข้าวต้มมาแล้วนะคะ ข้าวต้มนี่ก็จะข้างในนี่มีถั่ว มีปลา มีผักนะคะ ผสมผสม หอมมาก ไม่เหลือนะคะ อุ้ย แล้วก็นี่นะคะ ข้าวยำปัตตานี มาเพิ่ม โอ้ย สีสันสวยงาม ดูมีเครื่อง เวลากินกินยังไงอ่ะ ต้องคลุกก่อนเหรอคะ เวลากินต้องคลุกก่อนใช่ไหม
คลุกเสร็จเราก็ค่อยเทน้ำไปทีหลัง
อ๋อ แล้วก็ อ๋อ คลุกให้เสร็จเสร็จปุ๊บเทน้ำไปทีหลังแล้วคลุกอีกรอบนึง ความสวยงามก็หายไปนะคะ เมื่อเจหลี่คลุกเสร็จนะ อร่อยมาก มันจะออกหวานหวานเผ็ดๆนิดๆ มีเค็มๆหน่อยๆ แล้วก็เป็นแบบพืชสมุนไพรเยอะมาก ไฟเบอร์
คล้ายๆคล้ายๆ